คีย์บอร์ดสเปคเทพโซน Pro Player ต้องยกนิ้วให้ กับตัวนี้เลยค่ะ Corsair K เจ็ดสิบ RGB TKL ถ้าพูดถึงคีย์บอร์ด Mechanical นะคะคิมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้จักสวิตช์หลาย ๆ แบบนะ ไม่ว่าจะเป็น Tactile Linear นะคะ หรือว่า Clicky ค่ะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีข้อดีหรือว่าข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าคีย์บอร์ดส่วนใหญ่นะมันก็จะดูใหญ่เทอะทะโดยเฉพาะสายเกมเมอร์ค่ะ ที่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ล็อกปุ่ม numpad ใช่ไหมเพราะว่าปุ่มควบคุมส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ในโซนของตัวอักษรซะมากกว่าอย่างเช่น W A S D นะคะ รวมถึงคนที่ชอบคีย์บอร์ดแบบเล็ก ๆ กระทัดรัดประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ตัดพวกปุ่ม numpad ออกไปเนี่ยคิมแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Corsair K เจ็ดสิบ RGB TKL ค่ะ เค เจ็ดสิบ นะคะ RGB ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่ามีไฟ RGB ใช่ไหม ส่วน TKL คืออะไร TKL นะคะ ย่อมาจาก ten Keyless ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคีย์บอร์ดรุ่นไหนเนี่ยที่มีคำคำนี้อยู่ค่ะ แปลว่ารุ่นนั้นนะคะ ไม่มีปุ่ม numpad ค่ะ ปุ่มตัวเลขหรือว่าเครื่องหมายบวกลบคูณหาร ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะกับสายเกมเมอร์นะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้ทำงานสายออฟฟิศที่ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ปุ่มคำนวณบ่อยๆ ค่ะ เป็นการประหยัดพื้นที่โต๊ะคอมแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะ โดยเจ้า Corsair K เจ็ดสิบ RGB TKL ตัวนี้นะคะ สวิตช์ของเขาเนี่ยจะเป็น Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Speed Silver ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสวิตช์ที่ออกแบบมาให้ตอบสนองการกดที่ไวมากๆเลยนะคะ เพียง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยกับคนที่เล่นเกมแล้วกดคีย์บอร์ดแบบไวๆถี่ๆนะคะ หรือว่าเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นั่นเองค่ะ รองรับการกดนะคะได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งค่ะ เรียกได้ว่าอึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ และด้วยคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ใช้ในสนามแข่งค่ะทำให้นะคะเขามีปุ่มหรือว่าสวิตช์ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับการเล่นเกมนะ ชื่อว่า Pro Feature Tournament Switch นั่นเองนะคะ ซึ่งสวิตช์นี้นะคะถ้าสมมุติเรากดนะคะ มันจะไปตัดการทำงานของพวกปุ่มมาโครหรือว่าปุ่มคีย์ลัดต่างๆ อย่างเช่นปุ่ม Windows Key นะคะทำให้เวลาที่เราเล่นเกมอยู่แล้วเผลอไปโดนปุ่มนี้เนี่ยเกมก็จะไม่หลุดอย่างกระทันหันค่ะทำให้ผู้เล่นนะคะมีสมาธิในการเล่นมากยิ่งขึ้นค่ะและด้วยเป็นค่ายเรือใบอย่าง Corsair นะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความคงทนแข็งแรงนะคะ วัสดุที่เขาใช้ทำปุ่มเนี่ยก็จะมีความหนาเป็นพิเศษค่ะ เพื่อรองรับการกดถี่ๆของเหล่าเกมเมอร์นะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มอายุการใช้งานด้วยค่ะ พิเศษกว่านั้นนะเขามี keycap สำหรับเล่นเกมด้วยนะคะ อย่าง เอฟ พี เอส Keycap ค่ะ ก็ได้แก่ปุ่ม W A S D นะคะ แล้วก็ปุ่ม MOBA Keycap ค่ะ ก็คือ Q W E R D F นั่นเองค่ะ ซึ่งปุ่มที่คิมกล่าวมานะคะ มันจะมีความนูนเป็นพิเศษนะทำให้เวลาที่เราสัมผัสไปเนี่ยก็สัมผัสถึงการวางนิ้วที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่เสียจังหวะในการเล่นเกมด้วยค่ะ เรามาดูขนาดกันบ้างดีกว่านะคะ ความยาวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสาม นิ้วค่ะ ส่วนความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ นิ้วค่ะ ความสูงนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นิ้วค่ะ ส่วนน้ำหนักนะคะแค่ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อของเขานะคะจะเป็นแบบ Type C ค่ะ ส่วนดีไซน์นะ body ก็จะเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้เรือใบนะคะอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ แถมวัสดุของเขานะคะทำจากอลูมิเนียมอลลอยที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีหน่วยความจำภายในนะคะ แปด เอ็ม บี ค่ะ เอาไว้จำพวกค่าไฟต่างๆนะคะ หรือว่าคีย์ลัดต่างๆ ที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้ค่ะ ทำให้เวลาที่เราเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าย้ายเครื่องนะ ไม่จำเป็นที่ต้องไป setting ใหม่เลยค่ะ และที่คิมชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทางซ้ายล่างนะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นบอกด้วยค่ะ รู้ถึงสเปคหลักๆกันไปแล้วนะคะ เรามาดูถึงลูกเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากนี่เลยนะคะ ตัวไฟ RGB ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าหรือว่าบันทึกค่าต่างๆได้นะคะ ผ่านซอฟต์แวร์ของทาง Corsair ที่ชื่อว่า iCUE นั่นเองค่ะ ซึ่งซอฟต์แวร์ของ Corsair เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะปรับทุกอุปกรณ์ของ Corsair ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปรับได้มากกว่า ห้าสิบ แบบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคีย์ลัดค่ะ อัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ หรือว่าปรับแสงไฟ RGB ตามโหมดต่างๆ หรือว่าตามเกมที่เราเล่นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเล่น หยุด ปรับแสง เลือกโปรไฟล์นะคะ แต่ว่าที่คิมชอบมากๆค่ะ ก็คือปุ่มเพิ่มเสียงค่ะ พอเข้ามาแบบเนี้ยลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ แถมเงียบมากๆเลย และเนื่องจากเป็นคีย์บอร์ดที่เหล่า pro player เลือกใช้กันนะคะ ทาง Corsair เนี่ยจึงเลือกพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C ค่ะ ที่สายนะคะ สามารถที่จะรองรับการส่งข้อมูลด้วยความถี่ที่สูงมากๆถึง แปดพัน เฮิรตซ์ค่ะ เรียกได้ว่าเร็วกว่าคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆถึง แปด เท่าเลยนะทุกคน แล้วก็รองรับการตอบสนองการส่งข้อมูลที่ไวมากๆเหมือนกันนะคะ แบบกดปุ๊บส่งปั๊บเลยค่ะ ส่วนสายนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรค่ะ เรียกได้ว่าสามารถที่จะจัดวางบนโต๊ะคอมได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ โอ้โห สเปคเทพขนาดนี้ไม่แปลกเลยเนาะที่เหล่า pro player ทั่วโลกเนี่ยเขาเลือกใช้กันค่ะ และถ้าใครนะคะฟังคิมพูดมาทั้งหมดแล้วสนใจนะ ทุกคนสามารถเข้าไปได้นะคะที่แอปพลิเคชัน JIB Online ค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ โดยคีย์บอร์ดนะคะของ Corsair ในรุ่น K เจ็ดสิบ RGB TKL นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พร้อมบริการส่งฟรีนะคะ ส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมง ในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ